จากที่ผมส่องนะครับประมาณ 30 เมตรนะครับ 30-40 เมตรนะครับของ ค่าย Discovery นะครับรุ่น LHD นะครับ NV นะครับ 3-12 x 42 ครับ SFIR นะครับนี่ก็จะเป็นเส้นเล็งนะครับผมซูม ระยะ 30-40 เมตรนะครับนี่ มันจะมีไฟสีแดงให้นะครับไฟสีแดงตรงกลางระบาดตรงกลางเห็นไหมครับ เส้นเล็งใส่ชัดเลนใส่ชัดมากๆครับถ่ายจากโทรศัพท์นะครับเนี่ย ชัดมากๆครับพี่ เดี๋ยวไปดูคลิปเต็มในคลิปได้เลยครับผม สวัสดีครับร้านอินสุวรรณกรุ๊ปนะครับวันนี้จะมารีวิวรุ่นนี้เลยครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ รุ่นนี้เลยครับผม Discovery นะครับ LHD-NV 3-12 x 42 SFIR นะครับนี่เส้นเลนก็จะประมาณนี้ผมจะถ่ายไฮไลท์ไว้ให้ดูนะครับ ตัวนี้นี่เดี๋ยวเรามาดูลำกล้องกันเลยครับ ลำกล้องก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ เดี๋ยวผมจะรีวิวกล้องให้ดูนะครับ วัสดุอุปกรณ์ในกล่องนะครับ ทำมาอย่างดีนะครับผมนี่ ปิดมาอย่างดีนะครับ เส้นเล็งผมก็ถ่ายไว้ให้ดูแล้วนะครับนี่อันดับแรกก็ ยังเคยครับ เส้นเล็งปรับตาหลังนะครับสำหรับคนสายตาสั้นสายตายาวนะครับก็ปรับบวกลบได้เลยครับ ถัดมาเป็นการปรับหลานะครับปรับหลานี่ ได้3 ถึง 12 เท่านะครับนี่3 ถึง 12 เท่าก็จะมีขีด เราก็ปรับนี่แง่งปรับไปได้เลยครับถึง12 เท่านะครับ ถัดมาก็เป็นเส้นเล็งซ้ายขวานะครับขึ้นลงนะครับ เป็นรุ่นปรับนอกนะครับนี่การปรับเส้นเล็งก็ยกขึ้นมาแล้วก็ปรับซ้ายปรับขวาได้เลยครับแล้วก็ ล็อกได้ครับผมล็อกได้เลย นี่การถัดมาจากนี้ก็เป็นระยะความไกลนะครับ นี่ได้ยัน10 เมตรนะครับ10 เมตร10 เมตรยันนี่เลยครับ200 เมตร ได้เลยครับ ข้างๆนะครับก็จะเป็นไฟนะครับนี่ ไฟติดข้างๆนี้เลยไฟสีแดงนะครับเป็นเส้นกากบาทที่ผมถ่ายรูปไว้ให้ดูเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นคอท่อนะครับคอท่อ30 มิลครับตัวนี้ คอท่อ30 มิล หน้าเลนส์ก็จะเป็นหน้าเลนส์42 มิลนะครับ เป็นกระจก HD เลยนะครับผม สวยมากครับ ตัวนี้ รายละเอียดคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับผม ของแถมภายในกล่องก็จะมี ฝาปิดนะครับนี่ฝาปิดข้างหลังนะครับแล้วก็ฝากระดกข้างหน้านะครับผม ก็มีคู่มือ แท้ครับของแท้ คู่มือของค่าย Discovery นะครับ นี่ก็ใบเซอร์รับประกันนะครับ ว่าร้านเราของแท้ทุกชิ้นมีประกัน 1 เดือนทุกชิ้นนะครับ ระยะส่องก็ประมาณ 500 เมตร 200 เมตรก็ได้ครับ โปรโมชั่นของทางร้านตอนนี้นะครับ ก็เราก็จะมีนี่เลย ขาจับกล้องนะครับ ขาจับกล้องเลือกได้นะครับ ราง 11 มิล 20 มิลนะครับ ขนาดรางปืนของลูกค้านะครับ แน่นมากๆครับตัวนี้ นี่แถมไปให้เลยน็อต4ตัว แถมไปให้เลยครับ แล้วก็หกเหลี่ยมนะครับ แถมไปให้เลย แถมระดับน้ำตั้งกล้องนะครับ นี่ ตั้งศูนย์ตั้งกล้องนะครับ ระดับน้ำตั้งกล้อง อีกอย่างหนึ่งก็นี่เลยครับผม ไฟฉายคาดหัวนะครับ นี่ลูกค้าชอบมากเลย ไว้สายล่าตอนกลางคืนนะครับ เปิดชาร์จ USB ได้นะครับ แถมไปให้เลย แล้วก็ผ้าเช็ดเลนส์นะครับ แล้วก็นี่เลย ท่อบังแสงนะครับ ไว้ส่องตอนกลางวันนะครับ บังแสง มันจะลดแสงได้พอประมาณเลยนะครับ หากท่านใดนะครับ สนใจสอบถามนะครับ เดี๋ยวผมจะติดลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นี้นะครับ หากใครสนใจสอบถามกันได้ครับ โทรมาได้เลยครับผม สวัสดีครับ